ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะในยามเย็นนะคะเดี๋ยวนี้เราก็จะพามาดูรถเกี่ยวของเรานะคะก็เป็นรถเกี่ยวนะคะรุ่นใหญ่นะคะเป็นตัวท่อพาดถังนะคะพาดหน้านะคะระบบไฮดรอลิกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรุ่นใหญ่นะคะเป็นตัวเลดมิลเลอร์นะคะก็เป็นของเสี่ยเอิร์ธนะคะที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นตู้นะคะหกฟุตสี่นะคะแล้วก็เป็นตัวเลดมิลเลอร์นะคะปากหน้าเกี่ยวนะคะเป็น เป็นเลดนะคะแล้วก็ขนาดนะคะสามเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูทางด้านข้างนี้นะคะ ก็จะมีพัดลมเป่าปากนะคะทางด้านทางด้านด้านนี้นะคะเป็นลูกเกลียวตลอดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ทางด้านลูกเกลียวของเราก็เป็นเกลียวตลอดนะคะแล้วก็เป็นตัวเลทแท้สามศูนย์สี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูทางด้านข้างนะคะ สำหรับช่วงล่างสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นช่วงล่างเอ่อช่วงล่างสิบสองนะคะเป็นของแมงป่องนะคะ ลูกโรลเลอร์ล่างสิบเอ็ดลูกนะคะ ล้อนำยี่สิบนะคะ ตัวโครงก็เป็นโครงเลสนะคะ ก็จะมีไฟติดให้นะคะทางด้านท้ายนะคะเพื่อเวลา ส่งข้าวเวลาตอนกลางคืนนะคะก็สามารถมองเห็นได้นะคะ ทางด้านท้ายนี้ก็จะมีบันไดขึ้นนะคะก็จะเน้นโปร่งโล่งนะคะ ง่ายแก่การบำรุงนะคะซ่อมแล้วก็แก้ไขนะคะ หัวมอเตอร์ก็เป็นหัวมอเตอร์เบอร์เก้าสิบนะคะแล้วก็ สำหรับก้อนตัวเดินนะคะเราก็จะมี ตัวล้อมเลสให้นะคะ ก็จะมีตัว ล้อมเลสทางด้านก้อนให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่อง เจ โฟร์ นะคะเทอร์โบคู่นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยเอิร์ธจังหวัดสุพรรณมากๆนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะกับทางด้านอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะ แล้วก็จะมีตัวกระจายฟางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มเบอร์ยี่สิบสามนะคะใหม่แกะกล่องนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นตัวท่อพาดถังนะคะใช้ระบบไฮดรอลิกยิงนะคะตัวนี้ แล้วทางด้านนี้ก็จะมี option นะคะก็จะมีถังดับเพลิงนะคะ ติดตั้งไว้ให้ด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะที่อู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะก็เบอร์ช่างแก่นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง สอง นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครจะเข้ามา ดูผลงานของพวกเรานะคะได้ที่อู่นะคะทางเราก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะตอนนี้ก็คิวก็เหลืออีกไม่มากแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจก็เข้ามานะคะ ชมผลงานของทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเราด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเราแล้วก็นายช่างของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าบ้านใกล้ๆนี่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะเกี่ยวกับเอ่อเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะคะก็ฝากอู่ศิษย์เจริญการช่างของเราไว้อีกอู่หนึ่งนะคะ เป็นตัวเลือกสำหรับ ทางเกษตรกรเกษตรกรรมงานของเรานะคะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ สำหรับอู่ศิษย์เจริญการช่างนะคะก็ ยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับทางอู่เรานะคะ เข้ามาชมผลงานของเราได้นะคะก็อู่ของเราก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่นะคะเจ็ดสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะก็เบอร์ช่างแก่นะคะเดี๋ยวทวนให้อีกรอบนึงนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง สองนะคะสำหรับเบอร์ช่างแก่นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับคิวปีนี้ก็ค่อนข้างจะ เริ่มมีเข้ามาเยอะแล้วนะคะก็เหลืออีก ไม่กี่คิวนะคะก็ ใครสนใจก็เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะคะที่อู่ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีลองเกี่ยวข้าวเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะเวลาที่เอ่อมีเกี่ยวข้าวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ